สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้และแบ่งปันคำศัพท์ภาษาจีนที่น่าสนใจในหมวดรากศัพท์ 鸟 หรือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับนกค่ะ นกเป็นสัตว์ที่มีเสน่ห์ในธรรมชาติ และคำศัพท์ภาษาจีนที่มีรากศัพท์ 鸟 ก็เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งและน่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ
鸟飞，
นกบิน
企鹅，
เพนกวิน
鸡，
ไก่
鸭，
เป็ด
鹅，
ห่าน
火鸡，
ไก่งวง
鸽子，
นกพิราบ
鹌鹑，
นกกระทา
鸵鸟，
นกกระจอกเทศ
猫头鹰，
นกฮูก
鹤，
นกกระเรียน
鹰，
นกอินทรี
鸟人，
คนแย่ๆหรือคนไม่ดี
秃鹫，
แร้ง
海鸥，
นกนางนวล
鹩哥，
นกขุนทอง
鸟冠，
หงอนของสัตว์ปีก
鹈鹕，
นกกระทุง
白鹭，
นกกระยาง
鸟巢，
รังนก
啄木鸟，
นกหัวขวาน
养殖鸭，
เป็ดเลี้ยง
鹅卵石，
ไข่ห่าน
虎皮鹦鹉，
นกหงส์หยก
鸟鸡，
เครื่องบินชนนก
鸡毛掸子，
ไม้ขนไก่
鹅肝，
ฟัวกรา
鸟蛋，
ไข่นก
冠，
นกกระสา
鸟瞰，
มองจากมุมสูง
鸦鹃，
นกกระปูด
鸟枪，
ปืนลูกซอง
鸟嘴壶，
กาน้ำปากแคบ
鸡眼。
ตาปลา
鸡皮疙瘩，
ขนลุก
鸡毛信，
จดหมายด่วน
鸡尾酒，
ค็อกเทล
鸡蛋壳，
เปลือกไข่
鸭掌，
เท้าเป็ด
鸳鸯锅，
หม้อชาบูสองฝั่ง
鹤龄，
อายุยืนยาว
鸡蛋，
ไข่ไก่
鸡肉，
เนื้อไก่
鸭蛋，
ไข่เป็ด
鸡爪，
ตีนไก่
犀鸟，
นกเงือก
鹦鹉，
นกแก้ว
鸟道，
ทางแคบ
鸟粪，
ขี้นก
乌鸦。
อีกา
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดรากศัพท์เหนี่ยว หวังว่าทุกคนจะได้คำศัพท์ใหม่ๆและเห็นความสนุกของภาษาจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะว่าทุกคนสนใจคำศัพท์หมวดไหนกันบ้าง เราจะรวบรวมคำศัพท์ที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันอีกแน่นอน ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ